สวัสดีเพื่อนๆ Dek69ทุกคนกันอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด้งช่วยเพื่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงคลิปนี้แล้วก็คลิปล่าสุดของเราเนี่ยมียอดดูแล้วก็ยอดไลค์ดีมากครับ ก็เป็นกำลังใจกับพวกผมแล้วก็ทีมงานมากๆนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเฉลยโจทย์แนวอนุกรมตัวเลขอีกครั้งนะครับ ก็โจทย์ข้อนี้ก็จะง่ายกว่าโจทย์ ของวันนั้นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำก็สามารถ pause เพื่อลองทำข้อนี้ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูเฉลยก็ไปกันเลยนะครับ ก็ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์อนุกรมตัวเลขที่พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ลองทำแล้วก็แบบลองพยายามหาผลต่างระหว่างตัวอักษรนะฮะตัวเลขนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มี pattern ที่ตายตัวนะครับ แต่ใครที่สังเกตดีๆนะครับ จะสังเกตว่าจำนวนตัวที่2เนี่ยมันเป็น7กำลัง1นะครับ ตัวที่3เป็น6กำลัง2แล้วก็ตัวที่4มันเป็น5กำลัง3นะครับแล้วก็ตัวที่5เนี่ยเป็น4กำลัง4นั่นเองครับถ้าสังเกตดูดีๆมันเป็นอนุกรมที่เป็นตัวเลขเรียงนะครับ8 7 6 5 4 3 2 1นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้เป็น8กำลัง0นั่นเองก็เท่ากับ1นั่นเองนะครับแล้วก็เขียนเรียงไปเรื่อยๆครับ2 4 3ก็คือ3กำลัง5แล้วก็สุดท้ายนะครับ2กำลัง6นั่นเองครับเท่ากับ64ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น1กำลัง7นั่นเองครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1นะครับ ก็คือ1กำลัง7เท่ากับ1นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมเฉลยคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเราก็จะมีสอนTPAT 3ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากเห็นข้อสอบTPAT 3ก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ